สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้ก็พา มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในช่อง เอ็น วาย Man นะฮะวันนี้ก็ พามาดู นะครับสมุนไพรนะฮะที่อยู่หน้าบ้านนะครับที่ปลูกไว้ ก็ประมาณ สิบปีแล้วนะฮะหมายความว่าปลูกทีเดียวก็อยู่ยาวนาน นะครับสิ่งที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือ ใบย่านางนั่นเองนะฮะก็คือย่านางนะครับปกติก็ เราก็ อาจจะเคยใช้นะครับนะมาในการปรุงอาหาร นะครับหรือว่ามาทำยานะครับต่างๆมากมายนะฮะโดยเฉพาะทาง ทางภาคอีสานนะครับนะก็คือจะอยู่ใน เมนูนะฮะของ หน่อไม้แทบเรียกว่าแทบจะทุกเมนูนะฮะเพราะว่า ย่านางเนี่ยนะฮะก็คือก็จะมีสาร เฉพาะตัวในการที่จะไปขับพิษของหน่อไม้นั่นเองนะฮะนั่นหมายความว่าก่อนที่เราจะทำ อาหารนะครับที่ปรุงมาจากหน่อไม้หมายความว่าจะเอาหน่อไม้มาต้มมาปรุงมาแกง ต่างๆเนี่ยฮะเราจะต้องเอา ตัวใบย่านางนะครับไปคั้นเอาแต่น้ำนะฮะก็คือใช้หน่อไม้ต้มกับน้ำใบย่านาง นะครับเพื่อที่จะลดความเป็นกรดนะครับของหน่อไม้นั่นเองนะฮะโดยเฉพาะกรดพวกกรดยูริกอะไรต่างๆทั้งหลาย นะฮะกรดที่จะเป็นพิษต่อระบบไขข้อในร่างกายของเรา นะฮะก็จะใช้ใบย่านางนี่แหละฮะในการที่จะ จัดการพิษเหล่านั้นนะฮะจริงๆใบย่านางจะมีสรรพคุณเยอะมากวันนี้ก็มาพูดคุยกันง่ายๆแล้วกันนะฮะสิ่งหนึ่งเลยที่เราปลูกไว้เพราะว่าเราเอาไว้เป็น อ่าเป็นยานะครับเป็นยาลดไข้นั่นเองเพราะว่าใบย่านางก็จะมี ฤทธิ์เย็นนะฮะหมายความว่าพอ ถ้าเราวันไหนรู้สึกว่าอาการเริ่มเริ่มตัวร้อนนะครับเริ่มเริ่มตัวร้อนอุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นนะฮะกว่าปกตินะฮะสิ่งง่ายๆคือบางคนส่วนคนส่วนใหญ่พอเห็น ตัวร้อนนะฮะเริ่มตัวร้อนก็มักจะ มักจะ ไปซื้อยาพารานะไปเอายาพารามากินเพราะว่าคิดว่าจะเป็นเป็นไข้ว่าอย่างนั้นนะฮะก็คือ ทำให้ต้องกินยานะครับอยู่อยู่ตลอดตั้งแต่เด็กนะฮะนั้นสิ่งที่มันง่ายที่สุดก็คือถ้าเรามีย่านางนะฮะแบบนี้สักต้นหนึ่งนะสัก สักกระถางหนึ่งนะฮะ ปลูกไว้ที่บ้านนะครับรับรองว่าสบายเลยคือเวลาโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีเด็กเล็กๆนะฮะเริ่มตัวร้อนนะฮะสามารถใช้งานได้สองแบบก็คือ หนึ่งก็คือ สกัดเอาแต่น้ำนะฮะน้ำใบย่านางก็คือประมาณ ยี่สิบใบนะฮะต่อน้ำหนึ่งหนึ่งลิตรหนึ่งเหยือกนะฮะก็คือก็คือคั้นเอาแต่น้ำนะ คือสกัดเอาแต่น้ำนะครับแล้วก็มาผสมกับน้ำเปล่านะครับประมาณหนึ่งลิตรนะครับมาหนึ่งเหยือกนะฮะ ก็สามารถที่จะให้เด็กๆนะดื่มได้ทั้งวันนะก็แค่นี้ ก็จะลดไข้ได้แล้วนะฮะลดอาการตัวร้อนได้แล้วกับวิธีที่สองคือสามารถที่จะเอาใบนี่แหละครับนะมาขยำขยำนะครับแล้วก็ ขยำนะเอาทั้งใบทั้งน้ำนะฮะแล้วก็มาทาที่ที่แขน นะครับนะมาเรียกว่ามามาถูที่แขนนะครับให้ทั่วแขนทั้งสองแขนเลย นะที่ผิวเรานะครับเพื่อลดอาการ ร้อนตัวร้อนนั่นเองเพราะว่าใบย่านางก็จะมีฤทธิ์เย็นนั่นเองนะฮะนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะคนส่วนใหญ่ไม่ทราบก็คือพวก จะอยู่ใน ส่วนประกอบส่วนประกอบของ แชมพูนะฮะเพราะว่าตัวย่านางก็จะมีฤทธิ์ในการที่จะกระตุ้นนะฮะการ กระตุ้นเม็ดสีนะฮะทำให้เส้นผมนะฮะดำแล้วก็กระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมได้ดีนะฮะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะแชมพูที่มี ส่วนประกอบเป็นแชมพูพวกอัญชันต่างๆจะต้องใส่ใบย่านางเข้าไปด้วยนะฮะนะ ฉะนั้นใบย่านางก็จะมีประโยชน์กับเรามากๆนะฮะ นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ทางยาอีกมากมายหลายขนาดซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะไปหาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะประโยชน์ของใบย่านางได้อีกมากมายในเว็บไซต์นั้นอินเทอร์เน็ตทั่วไป แต่ว่าวันนี้ก็มาพูดให้ฟังคร่าวๆนะฮะว่าใบย่านางนะฮะถ้าเราปลูกไว้ที่บ้านเราสักหนึ่งกระถางนะรับรองว่า ได้ใช้ประโยชน์ที่สำคัญคือปลูกทีเดียวนะฮะแล้วก็มันอยู่ได้นานนะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับไม่ต้องฉีดไม่ต้องพ่นยาเพราะว่าย่านางเนี่ยเป็นพืชธรรมชาตินะครับที่เกิดมาตามธรรมชาติ นะฮะไม่ต้องการการดูแลที่ มากมายนะดินแบบไหนก็เรียกว่าทนทนได้เกือบทุกสภาพดิน นะครับ อยู่ได้เกือบทุกสภาพดินแล้งๆก็อยู่ได้นะครับแต่ว่า แนะนำว่าก็ไม่ควรไปดูแลมากเกินไปคือไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะครับเพราะว่าเขาอยู่ได้อยู่แล้วแค่มีความชื้นนะครับเพราะปกติต่างต่างจังหวัดอ่ะบางทีแล้งๆนะครับเขาก็ยังอยู่ได้นะครับนะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องดูแลดีเกินไปนะก็ปล่อยตามธรรมชาติเนาะนะครับนะ ธรรมชาตินะครับนี่คือใบย่านางเนาะนะครับอันนี้ปลูกอยู่ที่บ้านนะครับที่กรุงเทพนะครับ เนี่ยอันนี้ปลูกไว้ประมาณสิบปีแล้วนะครับเนี่ยปลูกไว้สิบปีพอมันเลื้อยยาวผมก็ตัดทิ้งบ้างนะฮะตัดทิ้งบ้างก็มีไม้ค้ำให้มันขึ้นนิดหน่อย นะครับประมาณนี้นะครับนะโอเคนะฮะเกิดบ้านไหนยังไม่มีก็อาจจะต้องหา มาปลูกไว้นะครับรับรองว่าคุณจะได้ใช้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะฮะการันตีเลยว่าใบย่านางมีประโยชน์มากๆนะฮะ นะครับนะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันเรื่องของใบย่านางนะฮะสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะมีสมุนไพรตัวอื่นที่ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านของเรานะครับมาแนะนำเผื่อว่าเพื่อนๆจะได้หามาปลูกแล้วก็เอาไว้ใช้ประโยชน์นะมันก็ปลูกทีเดียวก็อยู่กันยาวๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับอย่าอย่าลืมนะฮะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ